จะปีใหม่แล้ว
สวัสดีครับพี่หนุ่มแบ็ควอเตอร์เอนะครับอืม
สวัสดีพี่หนุ่มค่ะ นะ ก็ขออนุญาตพี่หนุ่มนะคะเนาะ
สาวใหญ่สิลงจากคานนะครับผลงานเพลงของพิมพาพรสิรินะครับเดี๋ยวมาฝึกร้องเพลงด้วยกันนะครับ
จ้า จะ <laughs> จะ ครั้งแรกที่ไปฝึกร้องเพลงกับพี่หนุ่มคือ โก้จะหาเพลงที่โก้ชอบเลย
เดี๋ยวเพลงนี้นะครับพี่หนุ่มร้องก่อนนะครับ
สาวใหญ่จะลงคาน จ้ะ ไปไปไปร้อง
ขอบันไดแน่ขอบันไดแน่พี่หนุ่มจะลงจากคานแล้วแล้ว
ไปดิวเพลงครั้งแรกกับพี่หนุ่มเป็นเก่งๆเนาะเนาะ ก็เอาพี่หนุ่มอะฝึกร้องเพลงก็ไป ไปไปไปดูประมาณนี้พี่หนุ่มก็จะร้อง
ขอบันไดแน่ซอยแย่ขึ้นมาให้หน่อย ผู้สาวเรือน้อยสีคอยก้าวลงจากคาน
ดีมากเลยแบบนี้พี่หนุ่มจะพูดเลยเนี่ยมีบ้างไหมเนาะแล้วก็ได้เพื่อนในช่อง WeSing เยอะมากแล้วก็จำได้ว่าไปร้องเพลงกับพี่หนุ่มครั้งแรกเพลงนี้สาวใหญ่จะลงคานพี่หนุ่มไม่เพี้ยน <laughs> แล้วก็
เป็นบันไดไหม
จะ จะประทับใจพี่หนุ่มเพราะพี่หนุ่มจะร้องเพลงฝึกร้องเพลงที่ไม่ซีเรียสนะพี่หนุ่มเนาะ
ก็พอไม้ บันไดเหล็กเก่าๆของผู้เฒ่า ก็ได้ ถ้าโสดมีสิทธิ์ ลูกติดนะก็ยังพอไหว ส่วนน้องนี่เป็นสาวใหญ่ หัวใจไม่เคยใช้งาน มีบ่ผู้เบ้าเก่าๆหรือว่าเป็นเจ้า เมียเฒ่ากำลังเลิกลา
เมียเผลอน้องบอกเอาทำก็จะฝึกไปร้องเพลงกับพี่หนุ่มอยู่นี่แล้วก็ครั้งแรกจำได้ว่าหรือว่าครั้งที่สอง
เชิญลองให้น้องดูใจ
ที่ไปดิวเพลงกับพี่หนุ่มแล้วไปขออนุญาตพี่หนุ่มว่า ขอ
เป็นใจแค่
ขอ ขอกลับมาแต่ง
ค่าตัวแสนสี่
เสียงอะไรนะพี่หนุ่มไอ
เหลือ
เพลง ไอ้ดนตรีใหม่มันแต่ทำนองดนตรีใหม่ว่าที่มันไม่เข้ากับเสียงร้องร้องเสียงพี่หนุ่มก็ว่าทำตามสบายเลย พี่หนุ่มเป็นคนอัธยาศัยดีมาก แต่แต่ก็ก็จะแต่งแต่งดนตรีเพลงเสียงแบบไม่ให้มันเปลี่ยนไปเยอะมาก
โอ้โห ให้ลูกผ่อนต่อเลยเลยครับโอเคโอเค ให้ลูกผ่อนต่อเลยนะครับ
จ้า พี่หนุ่มจะพูดประมาณนี้เนาะก็เวลาไปฝึกร้องเพลง
ขอบคุณนะครับที่มาฝึกร้องเพลงด้วยกันนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับเก่งมากๆเลยนะครับผลงานของพิมพาพรสิรินะครับเพลงนี้นะสาวใหญ่จะลงจากคานแล้วนะ
จ้า ปีใหม่นี้เนาะพี่หนุ่มจะปีหกสี่แล้ว
เดี๋ยวท่อนต่อไปพี่หนุ่มร้องเองนะครับ
ดูแลตัวเองดีๆเด้อ อยู่ในช่อง WeSing นานๆนะ
มีบ่ ผู้บ่าวเก่าๆหรือว่าเป็นเจ้า เมียเฒ่ากำลังเลิกรา เมียเผลอน้องบ่เอามาทำยา เมียตายหรือว่าเมียป่าเชิญมาให้น้องดูใจ หัวใจให้ฟรีค่าตัวแสนเสียก็พอ
ไอ้ฟ้าวมาขอไอ้มั่วประมาณนี้ก็จะร้องเดี่ยวกับพี่หนุ่มแต่เก่งตอนแรกแต่ปีใหม่แต่ปีใหม่แล้วก็รู้สึกว่าช่อง WeSing ให้อะไรเยอะมากให้ทั้งเพื่อนมีทั้งเพื่อนมีทั้ง พี่มีทั้งลูกสาวโดยมีลูกเขยโดยช่องนี้เนาะขอบคุณมากทุกมาย
ให้ลูกเข้าช่วยผ่อนต่อเลย
สวัสดียังไงก็ ขออนุญาต กราบสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนและพี่หนุ่มด้วยนะคะดูแลตัวเองดีๆด้วยนะพี่หนุ่มนะร่ำร่ำรวยๆ
ให้ลูกเราช่วยผ่อนต่อเอาเองเหรอโอเค ขอบคุณนะครับที่สุดด้วยกันนะครับขอบคุณทุกการรับฟังนะครับขอบคุณสำหรับที่ชอบครับ
ไม่เจ็บไม่จนนะคะพี่หนุ่มปีสวัสดีปีใหม่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะพี่หนุ่ม เดี๋ยวมีเวลาว่างเดี๋ยวโก้จะไปหาเพลงดิวด้วยนะพี่หนุ่มนะรักพี่หนุ่มนะคะ
โอ้โหสนุกมากเลยนะครับสุดยอด
ขอบคุณมากค่ะ จ้าขอบคุณพี่หนุ่มมากมายเลย